สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่าก็จะเจอกันอีกเช่นเคยเนาะ อ่าก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดนึงนะเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลัง ไม่มีผลต่อการออกรางวัลในงวดต่อไปนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับจงใช้ สติและปัญญานะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับใครติดตามและแชร์ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ นำไปใช้ก็อย่าให้ตัวเอง ลำบากนะครับ ก็เป็นห่วงกันนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ วันนี้ก็ จะสรุปเทียบชนสรุปสามตัวบนนะครับหนึ่งร้อยสิบหน่วยเทียบชนนะครับแล้วก็สรุปตัวเลขที่น่าสนใจนะครับสำหรับ ใครไม่ชอบอในการสรุปก็ นำสูตร หนึ่งร้อยสิบหน่วยแต่ละสูตรไปใช้ ด้วยตัว ของท่านเองก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องอดูตัวที่แอดสรุปนะ บางทีแอดก็อาจจะ นำสูตรมาเทียบมาตัด มันอาจจะพลาดก็ได้นะครับ หรือจะเข้าก็ได้นะครับเป็นไปได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่าแอดก็ทำตามสูตรนะครับ ทั้งหมดที่มีนะครับ ก็ถือว่าสรุปสูตรสามตัวบนตรงๆนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมอ่าหนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับพูดผิดอยู่เรื่อยเลย ย้อนเวลาอีกแล้วนะ หลักร้อย ทั้งหมดมีอยู่ห้าสูตรนะครับ ใครชอบสูตรไหนนำไปใช้ก็ลองพิจารณาดูแต่ ตัวที่ชนเยอะที่สุดก็คือเลขศูนย์กับเลขหกนะครับ อ่าเลขหกชนอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรนะครับเลขศูนย์ชนอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่สูตรเช่นกันนะครับเท่าๆกันเลยศูนย์กับหก อ่าส่วนใครชอบนอกเหนือจากนี้ก็ลองพิจารณาดูที่ อ่า ชนที่สามสูตรมีไหม ชนสามสูตรก็ไม่มีนะครับ มีแต่ชนสองสูตรเนาะ เก้าชนสองสูตรอ่าหนึ่งชนสองสูตร อ๋อหนึ่งชนสามสูตรนะตัวตัวเลขหนึ่งนะ อ่า อ่าเดี๋ยวแอด ดูให้แป๊บหนึ่งอ่ะ ปึ๊บ อ่าแป๊บแป๊บหนึ่ง นะเดี๋ยวจะพลาดกันเผื่อเลขหนึ่งมานะมันก็ ตัวนี้ เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้แอดก็มองเป็นเลขตัวอื่นเนาะ อ่า ให้ชัดๆเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งเนี่ยเพิ่มอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือเลขหนึ่งนะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ หลักร้อยเพิ่มมาเลขหนึ่งอีกตัวหนึ่งนะใครจะจะนำไปจับนะครับ เพราะฉะนั้นแอดก็มองไม่ชัดเจนว่าตัวรองจะหาอีกตัวหนึ่งตัวไหนก็เป็นเลขหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น เลขหนึ่ง ลองลงมาจากหกกับศูนย์ หกกับศูนย์นี่เด่นที่สุดสำหรับหลักร้อยนะ อ่าแล้วก็หลักสิบแน่นอนละ ที่ผ่านมาก็หลายๆครั้ง ชนที่เลขห้าทั้งหมดเลย ชนที่เลขห้าทั้งหมดทั้งห้าสูตรเลยนะครับเด่นที่สุดคือเลขห้านะครับ อ่า แล้วก็รองลงมาคือเลขสี่ หนึ่ง สอง สามชนสามสูตรเลขเก้าก็หนึ่ง สอง สามนะครับ อ่า ทีนี้ บางทีตัวชนตัวเด่นมากๆอาจจะไม่มานะครับถ้าใครมอง อ่า จะตามเลขเจ็ดให้มาอีกรอบหนึ่งเนี้ยมันก็ไม่มีแล้วนะครับในนี้เนาะเพราะฉะนั้นว่าไปตามสูตรนะครับจริงๆแอดก็ชอบเลขเจ็ดอยู่เหมือนกันนะครับใครจะหาเลขเจ็ดใส่ก็ลองพิจารณาดูนะ ว่าจะเอาใส่หลักร้อยหรือหลักสิบหรือหลักหน่วย แต่ทั้งหมดทั้งมวล เดี๋ยวค่อยว่ามาดูไทม์ไลน์กันอีกทีหนึ่งนะส่วนหลักหน่วย หลักหน่วยค่อนข้างจะหลายสูตรนะครับ ใช้ทั้งหมดเจ็ดสูตรนะครับทั้งหมดเจ็ดสูตรแต่ที่นำเสนอไปแล้วนั้น แค่ห้าสูตรนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ชนเยอะที่สุดคือเลขหกนะครับ ตัวเยอะที่สุดคือเลขหกมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้าชนที่ห้าสูตรนะครับเลขหกนะ ชนที่ห้าสูตร แต่ทีนี้ตัวที่รองลงมามันก็จะมีหลายตัวนะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า แปดนี่ชนเท่ากันเลยทั้ง ทั้งทั้งห้าตัวชนอยู่ที่สี่สูตร เท่ากันเลยนะครับไม่มีใครด้อยใครเด่นกว่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ทิ้งไม่ได้สักตัวนะ เพราะฉะนั้นถ้าจับก็จับ คู่ตรงๆให้นะครับ มาดูกัน ทั้งหมดทั้งมวล ช่องหนึ่งหกแปดเก้าห้าตัวเลขพารวยนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้าแล้วนะนะครับ ลงให้วันที่ยี่สิบห้านะครับ ก็ ตัวจับคู่ชุดก็จะได้ห้าหก ห้าหกนะครับตัวชนเยอะที่สุดคือเลขห้าหลักสิบ อ่าเพราะฉะนั้นก็จับห้าหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าแปดไว้เลยนะครับ ตัวที่ชนเยอะที่สุดนะครับสำหรับหลักสิบเนาะอยู่แถวนี้แอดวงให้แล้วส่วน หลักหน่วยชนที่เลขหกเยอะที่สุดก็จะเป็น ก็จะจับได้ห้าหก สี่หก เก้าหกเพราะฉะนั้นก็ที่อยู่ในช่องนี้นะครับเป็นตัว L กับหัวเนี่ยเนาะ ก็จะได้ห้าแปด ห้าห้า ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหก สี่หก เก้าหกนะที่เด่นที่สุดนะครับ เพราะยกมาจาก ตัวนี้ชนเยอะนะครับหลักหน่วยอันนี้ชนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็จับเลขห้าไปหมดเลยห้าหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าแปด แล้วก็สี่หก เก้าหกนะครับประมาณนี้เนาะ อ่า ก็ประมาณนี้ส่วนตัวที่ลองลองลงมาไม่ได้เด่นมากก็ ตรงๆก็ประมาณนี้นะครับใครชอบก็นำไปใช้ได้นะครับแต่ก็พยายามหาเลขเด่น ให้เหลือน้อยที่สุดเพราะฉะนั้น แปดชุดนะครับตรงๆก็ถือว่า ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ลองพิจารณาดูส่วน สามตัวบนนะครับ สามตัวบน นะ ใครจะ ติดตามตัวเลขที่น้อยลงกว่านี้ก็เข้าในช่อง ไลน์นะครับใน ไลน์ ไอ ดี ที่แอดให้ดูหมายเลขนี้แหละนะครับ นี่แหละ ให้ ช่องหวยฟรีๆนะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มชื่อ member แล้วก็ เพิ่มชื่อเข้ามาทักมาบอกขอเข้ากลุ่ม นะครับ ตัวเลขก็จะคัดน้อยลงกว่านี้นะ ทีนี้ก็ มาดูสามตัวบนนะครับ สามตัวบนจับชุดไว้นะครับศูนย์กับหกนะครับเลขหนึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยแอดยังไม่ได้จับนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้แต้มสามตัวบน แต้มที่น่าสนใจที่สุดก็คือ ใช้สูตรนี้แล้วกันสูตรเดียวเนาะ ก็จะหลักสิบหลักหน่วยบนนะบวกหนึ่งคงที่ก็จะได้แต้มสามตัวบนแปด เก้า หนึ่ง สอง สาม คือแต้มนะแปด เก้า หนึ่ง สอง สามคือแต้มแต้มรวมสามตัวบนนะครับ อ่าเมื่อจับคู่ชุดไว้ศูนย์ ห้า หกใช่ไหมล่ะศูนย์คือเอา เอาศูนย์ กับหกใส่ตัวที่เด่นนะครับอ่าสองตัวบน อ่าพวกนี้ไม่ได้จับสามตัวบนนะ อ่า แต่ถ้ามาพวกนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อ่า ส่วน จับคู่ชุดไว้ สิบหกชุดตรงๆนะครับสิบหกชุดตรงๆสำหรับสามตัวบน ทีนี้ตัดด้วยแต้มก็จะเหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชุดตรงนะครับนี่ ก็จะเหลือศูนย์ ห้า หก นะครับหก ห้า ศูนย์นี่เป็นตัวเดียวกันกลับด้วยนะหก ห้า หนึ่งนะครับ แล้วก็ศูนย์ ห้า สี่นะครับอันนี้ก็ ตรงสองตัวบนที่เราจับไว้นะสอง สิบหน่วยของเราจะมี มีห้าสี่มีชนที่ห้าสี่กับห้าแปดนะครับ อ่าแล้วก็ ตัวที่น่าสนใจก็คือชุดนี้นะครับตัวที่ชนนะครับนี่นี่ สามชุดนี้ศูนย์ห้าแปดหกห้าแปดแล้วก็ศูนย์ห้าสี่นะ อีกตัวหนึ่งก็ถ้ามาเบิ้ลมาหามาหามก็จะหกเก้าหกอันนี้เข้าแต้มสามตัวบนนะ อ่า ถ้าเข้าเบิ้ล อ่าเข้าหามก็จะตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับสามตัวบนนะ สามตัวบนเพราะฉะนั้นถ้า สูตรไม่พลาดทั้งหมดทั้งมวลสองตัวบนก็จะเหลืออยู่ห้าหนึ่งเห็นไหมห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าหกห้าสี่ห้าแปดแล้วก็เก้าหกนะครับ อ่าส่วนตัวที่ว่าเด่น อ่าเทียบกับเลขดังเขานี่ก็อาจจะ drop ไปนะสี่หกแต่ว่าก็ อ่า ก็ดีแล้วล่ะนะครับอ่านอกนอกจากจะหาซื้อไม่ได้แล้วนี่ก็ มันทำให้เสียความรู้สึกนะอ่า ถ้ามาก็ ก็ว่าไปตามดวงนะประมาณนี้นะครับ เก้าหก จะมาไหมห้าหกแอดชอบมากเลยไอ้เลขห้าเนี่ยนะ ห้าหกกับห้าแปดนี่ชอบเป็นพิเศษเลยนะ นี่ นี่ ก็ไม่รู้จะมาหรือไม่นะ ตตัวนี้ก็เข้าตามสูตรของเรา นะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะวงให้แค่สี่ชุดนี้นะครับแต่วันนี้ก็เด่นอยู่เหมือนกัน สำหรับเด่นชอบมากที่สุดก็ ห้าหกเก้าหกแล้วก็ห้าสี่ห้าแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ อันนี้เข้า ชอบเป็นพิเศษไอ้ก็หาลอตเตอรี่ไม่ค่อยได้นะครับจะได้มาสามห้าแปดนะครับ หาศูนย์ห้าแปดแล้วก็หกห้าแปด ไม่ได้เลย ก็ ไม่รู้ว่าเลข ใครเอาไปหมดแล้วเนาะ <laughs> ตัวนี้ คือมันตรงกับเลข โค้ดของ องค์หลวง พ่อองค์หลวง หลวงพ่อรวยที่แอด บูชามาเนาะ เอานำไปเลี่ยม กรอบทองมานะครับโค้ดโค้ดก็จะเป็น แปดห้าแปด แปด ห้าหกแปดห้าหกนะครับเป็นตัวกลับตัวนี้แปดห้าหกนะครับ อ่า ก็เป็นไปได้หมดนะแปดห้าหกหรือจะหกห้าแปดกลับมาก็ได้นะกลับกลับทางก็ได้นะถ้าตรงๆก็จะเป็นตัวนี้นะ คือเลขโค้ดสามตัว นะครับใน เหรียญหลวงหลวงพ่อรวยนะครับที่บูชามาเนาะ เป็นเหรียญ รุ่น รวยเหลือล้นนะรวยเหลือล้นเหรียญเงิน นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวเลขบอกกล่าวกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ